ปุถุชน คือผู้ที่ยังไม่รู้จักนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนในโลกนี้ ผู้ไม่ได้ยินได้ฟัง ไม่ได้เห็นบรรดาพระอริยเจ้า ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ถูกแนะนำในธรรมของพระอริยเจ้า ไม่ได้เห็นหมู่สัตบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัตบุรุษ ไม่ถูกแนะนำในธรรมของสัตบุรุษ ย่อมเข้าใจนิพพานโดยความเป็นนิพพาน เมื่อเข้าใจนิพพานโดยความเป็นนิพพานแล้ว ย่อมหมายมั่นซึ่งนิพพาน ย่อมหมายมั่นในนิพพาน ย่อมหมายมั่นโดยความเป็นนิพพาน ย่อมหมายมั่นว่านิพพานเป็นของเราดังนี้ เขาย่อมเพลิดเพลินยิ่งต่อนิพพาน ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เราขอตอบว่า เพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่ปุถุชนนั้นยังไม่ได้รู้รอบดังนี้แล